ฝนเบิดแล้วพี่น้องมื้อนี้ แดดออกแล้ว ลมหนาวเข้ามาแล้วบาดนี้เนาะ มื้อนี้อากาศดีพี่น้อง เกี่ยวข้าวเนาะ ซิมอนพันไซเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง ฝนหยุดตกแล้วก็เกี่ยวข้าวบาดนี้ มื้อเช้านี่พากันตัดข้าว พ่อน้องเมยกับอันพ่อเฒ่าเหลอตัดข้าว สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ สบายดียามเช้าพี่น้อง อันนี้มันเป็นไฮ่ตะกร้าแล้วเด้ ลงไปนี่ก็เบิดแล้วนี่ สี่ไฮ่ เขาเจ้าตัดมื้อเช้านี่ เอา คือพากันเซาตัดแหละพ่อเฒ่า ตัดบ่เข้าบ่
ย้านเขาผู้นอนสวยลักไล
ย้านเขานอนตื่นสวยลักไลบ่
ตื่นสวยเขาตื่นนอนก่อนตัด
เกี่ยวข้าวพ่อเฒ่าเหลอพี่น้อง พากันบุกแต่เช้า
ครบรอบฮอดอีกแล้วพี่น้อง ฮอดคิวพ่อเฒ่าลักอีกแล้ว
เขาบอกแล้วให้เกี่ยวแต่วานนี้ก็วิดเลยเด้ วานนี้บ่มีแฮง เกี่ยววานนี้ก็โก้ปาเต้เฮ็ดพู้นแล้ว ฝนเบิดแล้วบ่ เอาไว้เด้อค่ะ
ฮะ อย่างมึงไปเห็นเขาเอาปลามาวันนี้สี่คน ปลาเกือบเป็น 100 โล
ปลาเพี้ยเบิดบ่
ปลาปากนี่แต่ซ้ำ ฮะ เขาไล่ก่อ ปลาเพี้ยนี่จักโล หัวขึ้นมา 3 โล
เขาไล่ก่อบ่ เออ
ปลาเขาอีหลีโลขึ้นมาขายแล้วก็ 5 โล ปลาขาวน่ะเล่ามาให้กินนะก็เกือบ 2 โล
เฮาได้ยินแม่ถาวรว่าเอาขึ้นมากระสอบหนึ่ง
ว่าไอ้โลปาดว่านี่นะปั่นกันแล้ว ปั่นกันแล้ว แล้วว่าชามขาวใหญ่ๆนะเต็มผู้เดียว
เออ กระสอบกระสอบหนึ่ง
ไปส่งเขาอยู่ในน้องปืนเป็น 10 โล
เพราะว่าแล้วเจ้าต้องอยู่บ่ได้แท้ๆว่ะ เห็นเขาได้ปลา
เกี่ยวเขาเขาเอาเลิมแล้วนี่พาไป เพราะเฮาน่ะคือมาปั่นมื้อนี้ เขาเกี่ยวเขาลุงรักมาแล้วนี่
เฮาถ่าคือตอนแลงบ่ ช่วงบ่ายบ่
ตอนบ่าย
ให้มันแห้งเนาะ จังปั่นทีเดียวเลย
เกี่ยวเขาลุงรักมาแล้วนี่เหยียบ
เพราะว่าแล้ว เขาบอกตอนน่ะเจ้าอันนั้นแม่เฒ่า เขาโทรมาบอกแม่ถาวร ปลาเพี้ยโล 150 ว่าเจ้าต้องอยู่บ่ได้แท้ เขาได้เป็นกระสอบ โอ้ว้าว อุ้ย กระเด็กกระดอกว่ะ ได้เป็นกระสอบ
สิม่วนแล้วเนาะ
เออ ได้ปลาเป็นกระสอบบ่ธรรมดาเด้อ ยังเหลือนา 4 ไฮ่นะพี่น้อง นี่ แล้ว 4 ไฮ่แล้วก็ไปต่อท่งพุ้นบ่
ปลาขาวน่ะเอามา กูขายโล 80 มันมืดเลย แม่เฒ่ามึงไปขายให้
อิหยัง ปลาขาว เออ
เบี้ยน่ะเอามาขายโล 170 ได้ค่าน้ำมัน
ได้ค่าน้ำมัน 20 บาท <laughs> เพื่อลงไปเอาเนาะ อยู่กับนาวาผู้
ค่าน้ำมันก็บ่ได้ดอก ไปซื้อเบียร์กินป๋องหนึ่ง
เบิด
ได้ค่าน้ำมัน 15 บาทจ้ำ เบียร์พัดป๋อง 25
เออ เบิดอีก อ้าว สองอ้ายน้องนะพัด ยังปนปลาเป็นหางแถวอยู่ ยังบ่ตื่นบ่เดี๋ยวนี้นะ ไวนะแม่ โอ้ย ไว เอาไว้ ยังบ่ตื่นนะ สงสัยนี่เบิ่งคงยังหลับอยู่พี่น้องเอ้ย ยังงอมๆ แงมๆ อยู่ สงสัยหลับอยู่ พ่อพาลุกแต่เช้าโพด <laughs> เร็วๆ ฟ้าวไปอีกยังท่งหนึ่งผู้ มันสิก่อยแล้วแนมมื้อวานนี่ลงไปยามโต่ง ไฮ่ตัวสุดหมู่ติดโต่งเห็นอยู่ เออ พรใส่จัด
มันดูของมันติ มันสิกลับหนาว
สิมีตรงเดออยู่บ่ บ่หำ มีอยู่ตรงเดอ ฮะ
ตายแล้ว
มันตายแล้ว มันมีตรงเดอเลยสิตัดผมให้ ถ้าบ่มีน่ะจกมีอยู่ซะ เออ เอาจักรตัดหญ้านี่ ชูมาเลี้ยงหัวกันมาโลด
แอนแอนหวาดเสียว
แนวห่างติงได้นั่งอยู่ซื่อ
เออ ห้ามติง ติงเรียบร้อย
เกียงมาจับตั้งระดับแต่ละติดไว้แล้วแขนมันไว้บ่ให้มันติง เอาหัวไปเทยเอา
เอ้ย ข่อยถวยเอาเนาะ
หัวหมุน
หัวหมุน
ไว้ไว้ ทำไว้ไว้ สิพาไปกินปลาคอง
ไว้ชูจากลงอยู่ของ กินปลาเพีย
สิพาไปกินปลาเพียนะ สิตึกกันมึงลงไปเอาปลาเพียไปแห้งนี่เบิ่ง พูดเลยเนาะ แล้วว่าสิให้ตัวลงไปอุ้มเอาเบิ่ง
เฮ็ดเกี่ยวข้าวแข่งกับฟ้ากับฝนพี่น้องเอ้ย พายุสิมาอีกได้อพ่อเฒ่าเลย คันเกี่ยวแล้วภายในมื้อหนึ่ง ภายใน 2 มื้อ 3 มื้อนี่วิด คันเกี่ยว 3 4 5 มื้อไปแล้วบ่ต้องเกี่ยว มันสิมาวันที่ 2 นี่ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ 29 คือวันที่ 31 บ่ นี่วิดอยู่
คันมาเฮ็ดนี่แจ๊บ
มันเฮ็ดนี่ก็แจ๊บปานหยัง
คือวันที่ 2 ตอนเช้า
คันมาเฮ็ดนี่ <laughs> คันมาเฮ็ดวันที่ 31 วันที่ 1 แจบป้ารถเหยียบพู้นแหละ
ขาย
ขาย บ่ได้ขายอยู่แล้วนะ บ่แล้วแหละ บ่แล้วแหละ ข้าวบ่พอกิน <laughs> ขายม่วนบ่
เขาเฮ็ดกินแล้วแล้วอ้อย
ลาวกินข้าวแล้ว โอ้ย ลาวอาจจะปวดมาแต่เช้าพุ้นแล้ววะ แบก แม่เฒ่าบอกว่ามันแบกเครื่องไปแต่เช้าพุ้นแล้ววะ ห่วยวะ ปล่อยไว้แท้วะ
ข้าวจะเฮ็ดมันแล้วจะไปตึงแหยังบ่ ข้าวจะไปตึงแหได้เด่น
เฮามาย่างมา เฮามาเพิ่นว่าบ่เห็นซุมเจ้าตัด
ข้าวจะไปหาเอาปลาเพี้ยได้หนึ่งได้
พร้าวคือบ่เครื่องนำเนาะ
นำนะมันตัดบ่เข้า แกงบ่ได้ มันคาใบอันนี้มันนี่
มันตัดแหง
มุ่นอุ้ยปุ้ย กันว่าแม่นยัง
<laughs> เพราะว่าแล้วตั้งแต่ว่านี่มันสิเข้าใบมันอยู่ <laughs> กิ้วอยู่แต่แล้วแต่แล้วตีปับปับอยู่แล้วเจ้า
เอาไปได้ปั้นห่วงกิน
<laughs> เอ้า ก็ปั้นเข้าไปในโตเนาะ
ให้พี่จอกันไว้ยายไปเที่ยวไปเหย้าล้วนหลอด ห่วงก็ห่วง
แต่หัวเลย
เร่งตัดแล้วไว้เด้อ
เด้อพี่น้อง แต่เช้ามานี่ พากันตัดแล้วเบิดไฮ่นะ
มาตัดซอยเด้อ แล้วไว้นี่ไปหากินปลา
ไผ เออ
เปลี่ยนกันตัด
สิออกมาอยู่
พี่มอนตัด
เดี๋ยวสิออกมาตัดซอย บรรยากาศดีค่ะพี่น้องยามเช้า
นี่คือกลางแจ้งของเฮา
เออ สิไปนำอยู่บ่ลงคลองเนาะ คันเดียวหน้านี่ ไปอยู่ซั่นแหล้วเหรอ พากันไปหาปิกนิกอยู่คลองเนาะ มันจักแซ่บคัก เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าว เจ้าบ่ได้ซื้อปลาเพี้ยมาจ้ำแต่ว่าเผา เอ้า มึงซื้อ
ว่าเสียมาเพื่อปลาแหล่แหนะ ถามเพิ่นแล้วบ่ปาก ที่ว่าคันได้ 10 โลเสียมาเบิด มาลองขายโลละ 170 มาให้แม่เฒ่าใส่ขี้ซอกเก็ตเข้าตู้ไว้เรียบร้อย
ขี้มัน
นะ ก็แม่นมีหมู่ยันเฮ็ดอยู่
ขี้มันได้ซะ
ขี้มันก็ใส่ถุงเข้าตู้ไว้
เออ ขี้มันก็ใส่ถุงเข้าตู้ไว้
ให้แม่เฒ่ายานโลนึง เราเอาปั่นให้ได้โลนึงบ่ได้แต่ 3 ขีดก็เอา
<laughs> 3 ขีดก็เอา
มาจากแว่เขาได้น้อยฝั่ง จะเห็นปลาเพี้ย จะเอาเบิด ยังบ่ได้กิน โอ้ย
พู้น
แม่ขายปลาขาว
ย่านบ่ได้กินอีก แนม
3 โล 450 3 โล โล 150 ขายโล 170
เออ ข้าวมันตัดบ่ได้พี่น้อง อันนี้นะ ใบมันยังบ่แห้งตายซ้ำ แต่หมากมันน่ะสุก มันยังสุก
ก็แม่นตะเว็นน่ะบ่คู่กันเนาะ
มันสุกยังบ่คักปานใด ยังบ่ทันได้กินข้าวพี่น้อง ยังบ่ทันได้เฮ็ดกับข้าว แม่น แม่โทรนำไปกินข้าวแล้วบ่
น้ำต้มมาส่งนะ
แน่ ฝนมา พ่อเฒ่าเลอะ นี่เด้ ปอกแปกปอกแปกอยู่นี่นะ
เรียบร้อย แจ๊บ
แจ๊บ แจ๊บปานรถโลเหยียบบาดนี้
มาแล้ว
แห้งเดียวนะมื้อนี้นะ
เอาเลย ฝนตกอีหลีได้นี่นะ บ่ได้ตก แฮงขึ้น แฮงขึ้นนี่นะ
แฮงโลด กองข้าวกูเปิดออกไปเลย
เออ แฮงโลด กองข้าวกู กองข้าวกูก็เปิดถ่าแล้ววะ กองข้าวก็เปิดถ่าแล้วพี่น้องพุ้น กองข้าวเฮานะ เปิดผ้าแยงออกไว้แล้ว ถ่าฝนฮำ
ทำไมมันเห็ดแบบนั้น อันนี้ค่ะ
ถ้าแม่นเปิดฝาตั้งออกมา ออกงอกเบิดนี่หัวเลย
ขาย มันมาขายกระตากระปุก
มันเบิดยามยามโต่งแล้ว มันยังมาขายกระต่า ห้ามเฮ็ดกะเบิดแล้ว
ใส่ยัง
ใส่ปากคอ
โอ้ มันก็เต้นออกจากกระต่าแต่ว่าเนาะ ปลาเพียมันกระโดดออกเบิดแล้ว
ปลาเพียจำวันแต่เฮาไปเขาปลาเพียแล้วไอ้ ตัวละ 3 ขีด 4 ขีด
เออ
3 ตัวโล 3 ตัวโลปลาย นี่ตึกเบอร์ 50
ตัวละ 3-4 ขีด คือซุมเฮาได้นะ เราเฮาไปกับพ่อเตี้ยเนาะ
พอดีคักอีหลี เสียแต่บริการเบอร์ 50 ใหม่ไว้ โอ้
อยากได้โตละประมาณอัน 5-6 ขีดนี่นะ จำ
ว่าจำนี่แน่คักซอยปองโลด
นั่นแล้วเองวะ อันมันน้อยแล้วก็ซอยปองนี่ เว้าไปเว้ามาแล้วอยากพากันลงคลองนะพี่น้องเอ้ย เข้าพอทะเลก็สิพ้นห้ำแล้วนี่
ลงไปผู้กองกูติ้งเข้ามา โอ้ เพิ่นว่า
แล้วเว้าแล้วเราอยากไปอยู่ ไปก็หาอยากไปคลองพี่น้อง
เกี่ยวเข้าไปโน่นพี่
ใครก็อยากกินจ้ำปลาเพี้ย
เห็นปลาเพี้ยน้ำลายแตกพี่เพิ่น
เท่าเลยบ่ธรรมดา เกี่ยวข้าวแข่งฝนพุ้นละเฮ็ด
เย็น
ฝนรินได้พี่น้องนี่ ปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่เดี๋ยวนี้ เอาโลดนะ ฮำก็บ่ได้ฮำตัวของเจ้าเนาะ <laughs> พู้น นาข้างๆ เขาเจ้าปั่นข้าวหนีฝนแล้วพี่น้อง
ยามดำก็ยากแต่นำฝน
ยามเกี่ยวก็ยังยากนำฝนอยู่บ่ คันบ่อยากยากนำฝนก็ใส่ข้าว 11 <laughs> เบิดคักเบิดแน่ฝน
ข้าว 11 นี่เขาเกี่ยวอยู่มื้อนี้
นี่ไส
เจอฝนน่ะ
อันนี้ข้าวพ่อเจริญน่ะเด้
มันเป็นวิดน่ะ
วิดแล้วหากคนบ่อยากวิด <laughs> ปะไว้มันก็บ่ก่อยดอก เบิ่งของเจ้าน่ะใบมันยังเขียวอยู่นี่
ทอนบ่ได้ลงมันยาก
สอดกันแล้วก่อตาย
หักคบลงมาใส่เหง้า
ข้าวเฮาอยู่บ้านขาวๆ หมดแล้ว มันอันก่อยน่ะ บ่ได้ธรรมดาเด้ ลงเฮ็ดแต่เพบตาภาพอยู่ คอมันหักเนาะ กกมันหัก ข้าวของเจ้าน่ะอยู่ในลุ่มน่ะ มันอยากก่อยแล้ว ข้าวอันนาเฮ็ดนาเขาเจ้าน่ะ
มันเกี่ยวรอบ
มันอยากก่อยแล้ว เฮาลงไปยามโต่งหมู่ค่ำวานนี่ แนมไปพออยากล้มอยากป่วยแล้ว อยากขาวจุดพูนแล้วสิล้มมัน
เขียวๆ ก็ยังสุกเลย
มื้อนี้ข่าวพายุว่าสิมามื้อนี้สุดท้ายพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่ามันสิตกหรือบ่นะ เกี่ยวแข่งกันกับฝนเลย บ่ได้ซ้อ ฟ้าวแล้ว คันบ่เกี่ยวไว พายุสิมาอีกวันที่ 2 นี่เพิ่นว่า
ยามแล้ว ฮอดยามแล้ว
เออ พายุก็มาดุแท้ๆ
โอ้ย ครอบนะก็ปลาหลายๆ บางโน่นน่ะลุงรัก ในตัวซับพะมุจ้างมันว่ะ ปลาตองน่ะป้อนรวยรวยเรื่อยมันว่ะ กากัด
เดี๋ยวสิแล้วให้เด้ พอดีขึ้นไปกินข้าวบัด
พอดีแล้วแต่เฮาแล้วนี่บัดนะว่าวนเกี่ยวข้าวบ่มีผู้กวนบาดแฮ
ใครเตะเขาไปคือกัน
จ้างเขาสิไปอีกพวกนั้น
ค่าเกี่ยวข้าวเขา
เอาบ่ไป ไปหาปลามาขายให้เขาบัดนี้
ไปกินข้าว
ขึ้น ขึ้น ทิมอนปะเขานะ <laughs> ลงมาจะเกี่ยวบ่
เข้ามานี่ตัดได้อยู่บ่
ได้ แห้งเลย
บ่ว่าน้ำมาแต่เช้าๆ พู้น น้ำย่อยเซาะๆ อยู่
ตัดทั้งพวงแล้ว ตัดหญ้าออกก่อน หาเอาแนวมากวดเด้อครับ
ตัดเป็นทรงอันนั้นติ
เป็นหยัง
ตัดเป็นทรงเสลียง เฮาเห็นอันบ้านอันปากเซเขาเจ้าตัดเสลียงได้ มีหญ้านะ เขาตัดหันไปทางข้างแนวนี้เด้พ่อเฒ่า นี่เขาตัดหันไปทางข้างนี่ บ่อนแจมันนี่หมุนหมุนหมุนไป มันลงเป๊ะ เห็นในคลิปเขาตัดพี่น้อง หลายคนก็หลายเทคนิค
หนามยังไปตัดขึ้นมาได้บ่
คันตัดมาทรงนี้น่ะบ่ได้ดอก หนามบ่หนามหญ้าผีหมอบซ้ำ
มัดพู้นแหละ
เขา ผู้ลูบไปนี่ก็พอมืออยากไห้พู้นแหละนี่ โอเคเนาะพี่น้อง เข้าเมือบ้านก่อน กินข้าวแล้วจั่งสิออกมาซอยพ่อเฒ่าเหลอเนาะ คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศส่ำนี้เด้อเนาะ แยกย้ายกันไปหากินข้าวพี่น้องบัดนี้ ไปแล้ว สบายดี ลุยต่อ หาหยังหำ มื้อนี้บรรยากาศเป็นใจพู้น แต่ว่ายังครึ้มฝนอยู่ แต่ว่าแดดออกนำเนาะแถวนั้น คาดว่าน่าสิบ่ตกแฮงดอก คันตกกะ